ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมา เอ่อ ไร่ที่เขาปลูกเถียนกวา ก็คือจะเป็นแตง แตงหวาน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าเราก็ไม่ ไม่เคยเห็นว่า ผลมันจะเป็นยังไง อันนี้ด้านข้างเราจะเป็นไร่ข้าวโพดนะคะ ที่นี่ เรามาในเขตที่เป็นแบบชนบท เขาเรียกอะไร เป็นเขต ของเกษตรกร วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดู ไปด้วยกันนะคะว่า เทียนกวาเป็นผลยังไง
玉米还有吗？
เห็นแบบไร่ข้าวโพดที่นี่ไหม แบบเขาปลูกสวยมากอะ ไม่รู้เหมือนที่ไทยหรือเปล่านะ อาจจะเหมือน อันนี้ก็เป็นผู้ร่วมคณะทัวร์ของเรานะคะ เราเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เคอร์เลินวันนี้เราเป็นลูกค้า <laughs> เราไปดูกันนาๆเลย อากาศที่นี่ร้อนมากค่ะวันนี้ ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาว ครีมกันแดดก็ไม่ได้ทา นี่ถึงแล้ว นี่อันนี้นะคะจะเป็น แตง แตงหวาน ลูกน้อย这可以拿吗？不可以啊，还不熟吗？
不熟，不熟，
อ๋อ อันนี้ยังไม่สุก
我已经摘过了，不熟。
这那个也不熟是吗？
那那那更不熟了呢。
อ๋อ <laughs> 那怎么看？
你别看它大小，
怎么看？
这秧结的多它就小一点，秧秧结的少它就大一点，它就不不看大小。
อืม เห็นไหม เคยเห็นกันไหม อันนี้จะเป็นไร่ของเขาที่เขา ทำออกมา ตะกี้ป้าเขาบอกว่าเขาเพิ่งปลูกเมื่อประมาณเดือนมีนา ก็ตอนนี้ผลผลิตก็ออกประมาณเดือนมิถุนาก็ประมาณสามเดือน ก็จะได้ ผลผลิตออกมาเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นยังไงบอกข้างกัน นี่เห็นไหมเป็นอย่างนี้
碎了，
อ๋อถ้าเชียงอะไรนะห้ามีกว่าเลยอะ
这里面是的，
碎的都是。
看
嗯嗯，
เชื่อห้ามีกว่าเลย
嗯，
你们自己身上
มัน
这好看，
拿袋装。
คล้ายๆกับเมลอนเลยอะ
香，
这个这都能吃吗？
我咬一口。
能吃。
嗯，这个是
诶，
好吃。
也是酥一下，
皮也能吃啊。
嗯，这好吃，
放冰箱里的，放冰箱里好一点。但是这玩意儿要现摘现吃好吃。
你家这好吃。
嗯，
嗯。
水果都是嘛。
水的，嗯，
多少钱一斤？
八块。
很甜，หวานมาก
六个得一斤吧？
啊，一个得差不多一斤。
对吧？
嗯。
โคตรหวานเลย อันนี้กินได้ทั้งเปลือก
一个袋里装装多少？
大爷，你现在要八个，你看
好甜
多少几斤？
อันนี้ที่ป้าเขาเก็บไว้
妈都看到
แล้วก็
八个这些。
嗯，看几
เราขอซื้อตะกี้
不管，有纸吗？
你那啥吧？
八个是六十块钱的，
那纸能有啊？啊，十个一袋，
六十，
嗯，一袋十个，
没有纸，
装三袋。
一袋装十个呗。
嗯，装三袋。嗯啊。
来八个。
一百六十四。
อันนี้เรามาซื้อถึงในสวนก็
这这这两袋，这两袋。嗯，
ประมาณสี่สิบบาท
一百六，
ห้าร้อยกรัม
一百六十四。
四五六个啊。
หนึ่งกิโลก็แปดสิบบาท
啊？两袋啊，两袋六个的呗，那意思要分开的啊。
อร่อยนะถ้ากินหน้าร้อนคล้ายๆ
一百六十四，一百一十四，
嗯，
แตงโม
一百六十四，一百一十四，
行行行，好嘞，我给你装，我给你拿。
二百七十，皮儿皮儿磨坏了。
嗯，正好今天他给我说，给我装个纸壳的去。
อันนี้นะคะ
我
对吧？送礼。
正好今天跟我那啥嘛，跟他说了，
อันนี้เดี๋ยวป้าเขาจะ
跟他说，我说要去摘香花。
ใส่แพ็คใส่กล่อง อ๋อ โอ้ ถ้าอยู่เมาอ่ะ
新摘的都有毛。哎呦！
อ๋อ มันจะมีขนนิด
新鲜。
ๆ ด้านบน อันนี้แบบเป็นสดๆ
都都有毛，
เพราะว่าเขายังไม่ได้ล้างทำความสะอาด
这盒送人呗。
嗯，对，那边送人的。
มันคล้ายๆอะไรบ้านเรานะ
多少这个不用不用太那啥，不用。
มันเหมือนแตงกวาไหม
这个八十四块八，八十四。